สวัสดีค่ะพบกับพลอยแล้วนะคะ วันนี้พลอยก็จะมารับคำท้านะคะ จากคลิปที่แล้วนะคะ ก็คือรับคำท้าจากน้องเป้ยศรีกุลวงศ์นะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ ชื่อแพ็กชื่อว่า Squishy Love นะคะ มีทั้งหมดหกข้อไม่มี ซี อาร์ นะคะ ค่ะ ฝากไปกดติดตามช่องของน้องด้วยนะ ค่ะ คลิปนี้อาจจะไปเร็วนิดนึงนะคะ เพราะว่าเมมมันเต็มง่ายมาก ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูข้อแรกนะคะ ข้อที่หนึ่งนะคะสกูชี่ที่ชอบมากนะคะ ก็จะไอผิดแล้วค่ะ ก็จะเป็นชิ้นนี้นะคะ เป็นมินิแชงเกิลแมวเนาะ ไม่ตัวสกูชี่ไม่มีตำหนินะคะ แต่แพ็กเกจขาดนิดหน่อยนะคะ ค่ะ ข้อที่สองนะคะสกูชี่ที่เกลียดที่สุดนะคะ นี่นะคะ ไม่เกลียดมากเท่าไหร่นะคะ นิดหน่อย ค่ะ ข้อที่สามนะคะสกูชี่ที่อยากได้ อยากได้เยอะมากนะคะ ก็คือหนึ่งก็คือ Galaxy Sheep สอง p a p a s u สาม Jumbo Peach Bloom สี่ Pie Oliger นะคะ ค่ะ ข้อที่สี่นะคะสกูชี่ที่อยากขายนะคะ อยากขายก็จะเป็นชิ้น ไม่มีตำหนินะคะ มีพวงกุญแจ มีบอลเชน ไม่ใช่มีโซ่นะคะ มันหลุดนะคะ แต่มันไม่ขาด ค่ะ ข้อที่ห้านะคะสกูชี่ที่ยักษ์นะคะเพราะเขาเลือกเป็นชิ้นนี้ คือมันไม่ได้ยักษ์หรอก แต่ว่าผมไม่อยากให้มันซ้ำกันนะคะ ค่ะ หอมกลิ่นสตรอเบอรี่มาก ข้อที่หกนะคะ ข้อสุดท้ายสกูชี่ที่พ่อแม่ซื้อให้นะคะ ก็จะเป็นชิ้นนี้นะคะ ชิ้นนี้แม่ซื้อให้นะ มีลายเส้นอยู่ข้างหลังนะคะ คือชิ้นนี้มันออกมาสีใหม่แล้ว สองสีคือสีรุ้งทั้งสองเลยนะคะ แต่เป็นสีรุ้งอันแรกก็จะเป็นโทนสีส้ม อันที่สองก็จะเป็นโทนสีฟ้านะคะ แต่เรามีสีขนมปังก็เลยไม่ค่อยอยากได้นะ ค่ะ ก็หมดแล้วนะคะสำหรับ Squishy Love นะคะ ค่ะ วันนี้พลอยก็ลาไปก่อนนะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พลอยด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ ถ้าใครจะทักก็เหมือนเดิมค่ะ สามารถทักได้ที่ใต้ล่างคลิปนี้เลยนะคะ บ๊ายบายค่ะ